ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดชัยนาท จังหวัดชัยนาทมีหลวงปู่สุขเกสโล วัดปากคลองมะขามเฒ่า พระเกจิชื่อดังเป็นที่เคารพบูชาของชาวชัยนาทและบุคคลทั่วไป มีเขื่อนเจ้าพระยาเป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่ รองรับแม่น้ำสามสายที่ไหลผ่าน ทำให้จังหวัดชัยนาทเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่สำคัญ และเป็นแหล่งผลิตข้าวพันธุ์ดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีสวนนกชัยนาทเป็นแหล่งเรียนรู้ และแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังมีส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวา เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อ เป็นที่นิยมปลูกกันโดยทั่วไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ตั้งอยู่ที่ถนนวิเชียรปราการ อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท มีนายประธานหาดยาว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เป็นผู้บริหารหน่วยงาน และมีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท รวม 4 ท่านได้แก่ นางทัศนีแก้วทอง นางลักษณ์ประไพหนูพรม ว่าที่พันตรีสมเกียรติแก้วทอง และนายกมลเสาวภาคสุข โครงสร้างการบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทประกอบด้วย 9 กลุ่ม 1 หน่วย มีโรงเรียนในสังกัด 164 โรงเรียน แบ่งเป็นโรงเรียนหลัก 159 โรงเรียน และเรียนรวม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 19,452 คน มีผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 1,483 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทกำหนดวิสัยทัศน์ โรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามาตรฐานบนพื้นฐานความเป็นไทย ภายใต้ศาสตร์พระราชา และมีการกำหนดนโยบายเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบชัยนาทโมเดล ประกอบด้วย 7 องค์ประกอบดังนี้ 1. น้อมนำศาสตร์พระราชา 2. พัฒนานวัตกรรมเป็นฐาน 3. มุ่งสานโอกาสทางการศึกษา 4. นำพาเรียนรู้สู่วิถีใหม่ 5. ใส่ใจทักษะอาชีพชีวิต 6. เพิ่มขีดความสามารถของบุคคล และ 7. ระดมพลเครือข่ายกระจายอำนาจ โดยมีเป้าหมายการพัฒนา 5 ด้าน หรือ Q4S ดังนี้ Q1 นักเรียนคุณภาพ Quality Student Q2 ครูคุณภาพ Quality Teacher Q3 ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ Quality Administrator Q4 โรงเรียนคุณภาพ Quality School S สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามาตรฐาน Standard Primary Education Service Area โดยใช้หลักการบริหารจัดการ 3 ส ได้แก่ สาน เสริม สร้าง ดำเนินการประสานความร่วมมือกับผู้บริหารโรงเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาให้ลูกหลานของชาวชัยนาท โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ เด็กชัยนาทฉลาด ผุดผาดด้วยคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพชีวิต ให้สำเร็จเป็นรูปธรรมที่ตั้งใจไว้ เพื่อให้เด็กมีความสุข และเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติ โดยการดำเนินงานดังนี้ 1. ศึกษาสภาพและปัญหา วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรคในการจัดการศึกษาตามบริบทของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทและสถานศึกษาในสังกัด 2. ประชุมกรรมการเพื่อกำหนดตัวชี้วัดในการขับเคลื่อนคุณภาพแต่ละด้าน 3. ประชุมคณะกรรมการกำหนดรูปแบบการจัดทำคู่มือการดำเนินงานติดตาม และประเมินผลนโยบายเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4. ตรวจสอบเครื่องมือการประเมินคุณภาพทั้ง 4 ด้าน Q1 ถึง Q4 5. จัดทำคู่มือการดำเนินงานติดตาม และประเมินผลนโยบายเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 6. ประกาศนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 7. นำเสนอความเชื่อมโยงของนโยบายการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยชัยนาทโมเดล กับแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ต่อคณะกรรมการและคณะทำงาน 8. ประชุมผู้บริหารโรงเรียนในสังกัด เพื่อชี้แจงแนวทางและไทม์ไลน์การดำเนินงานติดตามและประเมินผลนโยบาย เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ในวันที่ 14 ธันวาคม 2564 9. นิเทศกำกับติดตามโดยศึกษานิเทศในการเป็นที่ปรึกษาแนะนำโรงเรียน 10. ประเมินผลความก้าวหน้าและความสำเร็จของการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพทั้ง 5 ด้าน คือ ด้านนักเรียนคุณภาพ ด้านครูคุณภาพ ด้านผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ ด้านโรงเรียนคุณภาพ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามาตรฐาน โดยคณะอนุกรรมการกตปน และคณะกรรมการกตปน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการดำเนินงานการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทสู่ความเป็นเลิศเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบชัยนาทโมเดล 1. นักเรียนคุณภาพ โดยดำเนินการบรรลุตามเป้าหมายเด็กชัยนาทฉลาด ผุดผาดด้วยคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพชีวิต ประกอบด้วย 1. ผู้เรียนระดับปฐมวัยมีผลการประเมินพัฒนาการผ่านเกณฑ์มาตรฐานแต่ละด้านร้อยละ 90 2. ผู้เรียนมีผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานผ่านเกณฑ์ร้อยละ 88 3. การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 NT เพิ่มขึ้นร้อยละ 12.87 และเพิ่มขึ้นทั้งสองด้าน โดยมีนักเรียนที่ได้คะแนนเต็ม 100 จำนวน 8 คน 4. การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2564 คะแนนเฉลี่ยรวมทั้ง 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้มีค่าเท่ากับ 42.13 และมี 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่มีผลการทดสอบสูงขึ้นกว่าปีการศึกษา 2563 โดยมีนักเรียนที่ได้คะแนนเต็ม 100 ในวิชาคณิตศาสตร์จำนวน 2 คน และภาษาอังกฤษจำนวน 6 คน 5. การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2564 คะแนนเฉลี่ยรวมทั้ง 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้มีค่าเท่ากับ 30.68 และมี 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่มีผลการทดสอบสูงขึ้นกว่าปีการศึกษา 2563 2. ครูคุณภาพ โดยครูสามารถจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีนวัตกรรม รูปแบบการเรียนรู้วิถีใหม่ สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีมาตรฐาน และจรรยาบรรณวิชาชีพ และสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 โดยครูที่มีผลงานโดดเด่นอาทิ เช่น รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น นางสาวปันทิตากสินศรี ครูโรงเรียนบ้านท่าไม้ และนางสาวสโรชาฤทธิลง ครูโรงเรียนวัดพรหมวิหาร รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตประจำปี 2564 ระดับประถมวัย นางทัศนีสงเคราะห์ โรงเรียนวัดโรงวัว และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 นางศิริลักษณ์เลืองไพศาล โรงเรียนบ้านเบาะใหญ่ส้ม รางวัลชนะเลิศเหรียญทองรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับชาติ นางละออกองรถ ครูโรงเรียนเทพรัตน์ รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น นายเดชชาติสุขนิน โรงเรียนวัดโพงาม รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปีที่ 11 นางสาวจิรนันท์เกิดม่วง ครูโรงเรียนเทพรัตน์ นายนกรโกทัน ครูโรงเรียนบางไก่เถื่อน นางสาวรัตนาทิมอุบล ครูโรงเรียนวัดสองคบ นายสมประสงค์กลิ่นเจ๊ก ครูโรงเรียนวัดหัวตะพาน รางวัลครูหัวใจรักพลังงาน นางดวงจันทร์โลหาวุฒิ ครูโรงเรียนอนุบาลชัยนาท 3. ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ โดยผู้บริหารโรงเรียนมีนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำและแบบอย่างที่ดี สร้างเครือข่ายการจัดการศึกษาและมีสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 โดยผู้บริหารโรงเรียนที่มีผลงานโดดเด่นอาทิเช่น รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น สิบเอกฐานวัฒน์ โชติจิระธนาศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหันคา และนางนลิศลาฉลองรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังหัวเรือ รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางสาวชนาทิพย์เทียนวัน โรงเรียนบ้านบ่อเยส้ม รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปีที่ 11 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวสาวิตรีจันควง ผู้อำนวยการโรงเรียนบางไก่เถื่อน 4. โรงเรียนคุณภาพ โดยโรงเรียนมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้และปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง โดยโรงเรียนทุกแห่งในสังกัดมีผลการประเมินภายใน ภาพรวมของสถานศึกษาอยู่ในระดับดีขึ้นไป โดยโรงเรียนที่มีผลงานโดดเด่นอาทิเช่น โรงเรียนวัดพรหมวิหารได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับสพท โรงเรียนอนุบาลหันคา ได้รับรางวัลพระราชทานประเภทสถานศึกษา ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก โรงเรียนวัดศรีมงคล ได้รับรางวัลสุดยอดโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันในโรงเรียนระดับดี ระดับประเทศ โรงเรียนชุมชนวัดโคกดอกไม้ โรงเรียนวัดมะปราง และโรงเรียนวัดพระยาตาก ได้รับรางวัลดีเด่น โรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันในโรงเรียนระดับประเทศ โรงเรียนอนุบาลชัยนาทได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทดีเยี่ยม โรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน 5. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามาตรฐาน ผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 มีคะแนน 98.32 อยู่ในระดับ AA และการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ และการใช้จ่ายภาครัฐของส่วนราชการในจังหวัดชัยนาทประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 การเบิกจ่ายงบประมาณเป็นเขตพื้นที่การศึกษาลำดับที่ 1 ของสพท.ความพึงพอใจของผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีต่อการบริหารและการจัดการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาททั้ง 4 ด้าน คือด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานบุคคล และด้านบริหารงานทั่วไป ภาพรวมในระดับมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 91.05 เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2564 ชัยนาทโมเดล เป็นยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการโดยมีเป้าหมายสำคัญคือ เด็กชัยนาทผุดผาดด้วยคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพชีวิตสำเร็จเป็นรูปธรรมเพื่อให้เด็กชัยนาทเป็นคนดี เก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติสืบไป